ตามรายงานจาก Foot Mercato บอกเลยว่ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับตลาดนักเตะรอบหน้า เพราะตอนนี้ดีโอโก้ คอสตาผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสของปอร์โต้ตอบตกลงที่จะย้ายมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีข่าวแรงเหมือนกันว่าแมนยูไนเต็ดก็กำลังตามจีบอยู่ไม่ห่าง แต่สุดท้ายดูเหมือนว่าเรือใบสีฟ้าจะปาดหน้าคว้าลายเซ็นไปครองได้ก่อน โดยค่าฉีกสัญญาของคอสตานั้นอยู่ที่ 75 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,700 ล้านบาท ซึ่งทางซิตี้ก็น่าจะยอมจ่ายแบบไม่ลังเล เพราะนี่คือนายด่านวัย 25 ปีที่โชว์ฟอร์มเซฟกระจายกับปอร์โต้และมีอนาคตยาวไกลมาก งานนี้ก็เลยมีแนวโน้มว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจเตรียมปล่อยเอเดซอนพ้นทีมในช่วงซัมเมอร์ เพราะระยะหลังก็เริ่มมีปัญหาเรื่องความฟิตบาดเจ็บบ่อยจนพลาดลงสนามหลายครั้ง สรุปง่ายๆ คือเรือใบจะได้โกคนใหม่ส่วนเอเดซอนก็อาจถึงเวลาโบกมืออำลา แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ